สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปรับกลยุทธ์ค่ะ
อยู่กับผมพิชยุทธจงใจวิพัฒน์และคุณโสภาฉันทารุมัยนะครับกลับเข้ามา ลุ้นบรรยากาศการลงทุนรุดสะอึกเลยเนี่ยคือน้ำลายไม่ทั่วท้องเลยตรง หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุดเนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะถ้าดูจากภาพรวมแล้วทั้งในเอเชียแล้วก็บ้านเราแกว่งตัวในกรอบแคบๆจริงๆ
ครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็น่าจะคาดการณ์ผลการประชุมแล้วมั้ง
อ๋อเมื่อเช้าเขามีข่าวผิดหวังอยู่
ยังผิดหวังอยู่
ผิดผิดรอบผิดอีกรอบผิดอีกรอบผิดผิดแบบนี้ก็ดีนะเกิดมีอะไรเซอร์ไพรส์จะได้ขึ้น แต่ถ้าไม่เซอร์ไพรส์ก็หวังว่าจะไม่ลงเพิ่มนะถือว่าผิดหวังกันไปแล้วนะอย่ามา รอบสองรอบสามแบบนี้ไม่ชอบกัน
ไม่เป็นไรแต่ก็หวังไปเรื่อยๆไงยังเหลือการประชุม อี ซี บี อีกการประชุมของเอฟโอเอ็มซี
โอ้โหทีหน้า
อีก
อะไรเนี่ย
หวังไปเรื่อยๆดีไหม
เบื่อชักจะเบื่อละชักจะเบื่อแม่นางเซลเหล่งนึ่งละวันนี้ผมเข้ากับศาสตร์จีนจังเลยครับ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เออน่าจะมีเดี๋ยว
ดีไหม
<laughs> ปิ่นเปิ่นอะไรเสียบมาอีกหน่อยนี่ใช่เลยนะลำแบบบินได้เลย
จริงๆไม่ต้องเสียบปิ่นก็ได้เพราะคุณผู้ชมดูหน้าอย่างเดียวก็น่าจะรู้ละ
ได้ละได้ได้ได้เชื้อชาติมาอยู่เดี๋ยวไปติดตามกันก่อนที่จะไปดูหุ้นนะครับไปดูทองคำกันก่อนละกันทองคำนี่เขาก็รอเหมือนกันรอสัญญาณเดียวกันนี่แหละว่าจะมีการผ่อนคลายนโยบายออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับกลยุทธ์จะเป็นยังไงไปปรับกลยุทธ์ทองคำใน
ได้ละ
Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนาทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโสภาและคุณพิชยุทธค่ะ
คุณพวันประเมินยังไงดีฝั่งของตลาดหุ้นนี่เขาบอกว่าเขา เขาเตรียมผิดหวังไว้ล่วงหน้าก็เป็นเหตุผลในการขายทำกำไรลงมาสองวันละทองคำล่ะครับไม่ไม่เตรียมเผื่อใจไว้หน่อยล่ะครับ
คือจริงๆก็มีกระแสออกมาว่าอาจจะไม่มี คิว อี สาม สำหรับตอนช่วงการเอ่อ เอ่อเอ่อประชุมที่แจ็คสันโฮแต่เชื่อว่าถึงไม่มีตอนนี้ก็ยังมีความหวังอยู่ที่วันที่
สุนทรพจน์คืนนี้ครับผม
สิบสาม สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะมีการย่อก็เชื่อว่าทองคำคงย่อไม่ลึกคงจะอยู่ในระดับสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามดิฉันเองก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ลงทุนในกรอบจุดที่น่าจะเข้าทยอยสะสมสำหรับวันนี้มันน่าจะอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ คือเราประเมินว่าถ้าไม่มีความผิดหวังน่าจะน่าจะมีการย่อ แต่ย่อเรามองว่าแนว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เป็นตั้งเป็นรับใหญ่ เพราะฉะนั้นจุดนั้นน่าเป็นจุดแรกที่ทยอยสะสมได้ จุดที่สองถ้ามี error จริงๆ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็น่าจะทยอยสะสมได้ แล้วก็วันเสาร์เนี่ยจะไม่มีการประชุมของ อี ซี บี อาจจะมีการเอ่อเอ่อมีการเลื่อนไปถึงวันที่หกเพื่อรอความเอ่อชัดเจนของกองทุน อี เอส เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังเหมือนกับว่าจากวันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามหรือวันที่หกเนี่ยก็ยังต้องมีการรอข่าวเพราะฉะนั้นความเบี่ยงของทองคำอาจจะไม่ได้เยอะเยอะเท่าไหร่วันหนึ่งอาจจะอยู่ในกรอบสิบเหรียญสิบห้าเหรียญยี่สิบเหรียญเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็ยังคงนักแนะนำนักลงทุนว่าย่อให้ซื้อแล้วก็ถึงจุดที่ขายให้ทยอยปล่อยออกมานะคะส่วนแนวต้านเนี่ยวันนี้เรามองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม เป็นไฮเดิมของเมื่อวานนี้เป็นต้านที่หนึ่งต้านที่สองเรามองที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรืออาจจะมี error ได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คือเป็นไฮเดิมที่ที่ย่อลงมาช่วงที่นายเบนเบเนเก้แถลงข่าวน่าจะมีความเบี่ยงบ้างแต่นี้ไฮไลท์หลักๆต้องจับตามองว่าถึงไม่มี คิว อี สาม แต่ถ้านายเบนเนี่ยมีการแถลงข่าวในในทำนองที่ว่าเศรษฐกิจของอเมริกายังถดถอยอยู่ยังจำเป็นต้องมีเครื่องมือหรือเอาการเงิน นโยบายทางด้านการเงินเข้ามาก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นบวกกับทองได้แต่ก็เชื่อว่าก็ยังคงเบี่ยงไม่ไกลยังคงอยู่ในกรอบอะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าดูจากในสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดูจะแข็งแกร่งมากๆเลย ลงมาทีไรก็เด้งกลับทุกทีนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสได้เห็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ยังไม่ต้องรับนะคะ
เออพันหกร้อยห้าสิบก็ไม่ขี้เหร่นะคะก็เชื่อว่ายังพอรับได้แต่ก็ถ้าวันนี้ไม่มีประกาศ คิว อี จริงๆดิฉันก็ยังประเมินว่าน่าจะย่อลึกกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อะค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นในช่วงของค่ำวันนี้ ซึ่งจะจะเทรดกันเฉพาะตัวสปอตอย่างเดียวแล้ว
ค่ะประมาณสามทุ่มอะค่ะ
ค่ะ
สามทุ่มช่วงนั้น Gold Futures ก็ยังมีอยู่นะคะ
อืม
Gold Futures ปิดประมาณสักสี่ทุ่มเพราะนั้นช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเหมาะสมที่สามารถทยอยรับเข้ามาได้แล้วก็มารอเทขายกันเหมือนกันอีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์วันนี้ถ้าเอาให้ปลอดภัยก็คือรอย่อแล้วลงมาซื้อไม่แนะนำให้ short ออกไปก่อนนะครับ
ยังไม่แน่ชัดเพราะว่าถ้านายเบนพูดเป็นเชิงลบกับกับเศรษฐกิจ
อืม
ทองคำมีโอกาสที่จะดีขึ้นเหมือนกับช่วงนี้หนึ่งเป็น sideway up สองรอข่าวร้ายเข้ามา
ครับ
แล้วถึงวันครั้งนี้จะไม่ได้มีจริงๆก็ยังมีข่าว อี ซี บี ถ้าเป็นข่าวดีเอ่อทองคำก็จะปรับตัวขึ้นหรือวันที่ สิบสาม สิบสี่ มีนโยบายการเอาเงินเข้ามาในระบบก็ยังคงที่ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นเป็นความหวังของนักลงทุนแล้วนี่ก็เป็นไตรมาสสามโดยปกติแล้วช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรที่เป็นผลบวกกับทองมีโอกาสที่จะดีดได้ค่อนข้างแรงเพราะว่าทองคำอยู่ในระดับต่ำมาเกือบสามเดือนแล้วเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นประกอบกับ hedge fund ใหญ่ๆทั้งหลายก็เริ่มเข้ามาทยอยสะสมทองแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามองจากประเมินจากฐานะทั่วไปเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นมีมากกว่าการย่อถึงจะมีการย่อดิฉันก็ยังแนะนำว่าย่อไม่ลึกอะค่ะทยอยสะสมได้ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณพวันครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ำคืนนี้ประมาณสักสามทุ่มตามเวลาในบ้านเรานะคะ คุณมวันบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มี คิว อี สาม เกิดขึ้นที่การประชุมแจ็คสันโฮลในค่ำคืนวันนี้ แต่ความหวังยังมีอยู่นะคะ ส่งยอดต่อไปยังการประชุม อี ซี บี วันที่ หก กันยายนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ย่อตัวลงมาอาจจะย่อลงไม่ลึกสักเท่าไหร่แนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แนวรับที่สอง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ย่อตัวลงมาทยอยสะสมได้นะคะ ไปลุ้นกับแนวต้านที่ให้ไว้ถึง สาม ระดับด้วยกันแนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ถ้าผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วอาจจะได้เห็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นไฮในรอบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า
คุณวันนี่คล้ายๆคุณโสภาบอกเลยว่าเลาะหวังได้
ทำไม
นะคุณต้องมีความหวัง <laughs> นี่เราหวัง อี ซี บี ไม่ได้เดี๋ยวไปหวัง เอฟ โอ เอ็ม ซี ต่อ แต่ว่าในช่วงสร้างความหวังไม่แนะนำให้ short นะ เพราะว่ายังพอจะมีปัจจัยที่จะเป็นข่าวดีให้ทองคำได้ต่อ
ค่ะ แต่ก็น่าจะเห็นถ้าดูจากกราฟนะคะ น่าจะน่าจะรู้สึกได้เหมือนกันว่าทองคำเนี่ยเขาดูจะยันอยู่มากเลย เขาขึ้นมาจากความหวังที่ว่าน่าจะมี คิว อี สาม ในจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ พุ่งปี๊ดขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วพอพอบอกว่าจะผิดหวังจะไม่มีเนี่ยย่อลงมานิดเดียวนะ
ไม่ยอมลงนะ คือถ้าจะลงลงไปแล้วล่ะ ผมว่า
ค่ะพอหุ้นลงก่อนแล้วนี่
เดี๋ยวคืนนี้จับตาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับทองคำนะครับ ลงทุนทองคำตอนนี้เนี่ยก็ต้องเหมือนหุ้นเลยล่ะ
ค่ะ
มีจุด stop loss มีแนวรับแนวต้านเอาไว้ให้ดีละกัน
แต่ถ้าอยากเจาะลึกเรื่องของการลงทุนในทองคำนะคะ YLG เขาก็เตรียมสัมมนาไว้กับคุณผู้ชมค่ะในวันที่ เก้า กันยายนนี้นะคะ ทองคำทางเลือกเพื่อการลงทุนที่คุณก็ทำได้นะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสามโมงห้าสิบนะคะ ที่โถงชั้นหนึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณผู้ชมที่สนใจนะคะสำรองที่นั่งก่อนได้รับเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านเท่านั้นค่ะ สำรองที่นั่งผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี บูลเลียน ดอท คอม ค่ะ
มาถึงช่วงวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ วันนี้คุณสมพงษ์ไม่ได้มาออกรายการสดกับเรา